เอาไปหยังคืออันอันนั้นอันนะ
ฮะ
มันแม่ขี้ตมบ่หรือใด
เออมันเกือบผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า
มันยังเด็กน้อยยัง
มื้อนี้ก็ พามาเบิ่งควายดอนค่ะ ควายดอนใหญ่ เจ็ดปีบ่ติ
เจ็ดปี
ลูกสิได้หลายแล้วเนาะ
เออ
ได้หลายแล้วลูกนี่ พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ใหญ่ เจ็ดปี
สูงร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าเพียงหน้าผากผู้ได้หัน
อ๋อ
เออ ร้อยสี่สิบห้าติ
พี่ ตัวนี้เจ็ดหมื่นตัวนี้
บอกไปว่าหูหู
บักเหี้ย
ฮะ
ขี้ก็ได้อีกคน
ขี่ก็ได้
ขี่ได้ประเภทนี้รู้
เออ
บ่
ไอ้ตรงขี่อยู่ปัจจุบัน
พี่ตัวพี่แพงบักเหี้ยพี่
เอาขี่ก็ได้ติ
เออ
นี่ถ้าเจ้าทายเอาไก่นี่พี่นะเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นหาไก่
โอ้ขี่ก็ได้ว่าซั่น ขี่ก็ได้ว่าซั่น โอ้ผู้ใด
โอ้ เปิดราคาที่เก้าสิบ
เก้าสิบบ่
เออ
ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้ สนใจทักมาได้
ที่เบอร์น้องจัดไป
ที่เบอร์
เบื่อไอ้ฟุกไอ้นั่นมันหาได้น้อย
เออ
<laughs> อ้าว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 วนให้เบิ่งเลยผู้เดียวโอ้
โอ้ยเพิ่นหู
โชว์หุ่นให้เบิ่งเลยผู้น่ะโอ้ได้การขนาด
เพิ่นหู
เปิดแล้วเบอร์ตัวเลยเนาะ
โชว์หุ่นให้เบิ่งเลย ฮะ
โทรหาไอ้ตรงไปแล้วผู้คุยเก่ง
เออ
ปานถามก่อนแล้วปานถ่ายว่าขอเบอร์เขาเห็นแต่เบอร์แล้วจะสวมแล้วอยู่ขางเงิน
คุยบ่เก่ง โห ยังว่าเอาน้ำให้กินเทกะละมังเกือกขี้ตมอยู่เมื่อกี้นะ
โหพร้อมขี่พร้อมดิ ฮะ เกือกขี้ตมเนาะผู้เดียว
อ่า
ทรงนี้สีนี้ดิเกือกขี้ตมเลย
เผือกเผือก
เผือกเผือก
เผือกของแท้
อันนี้คือเผือกของแท้นะคะ
เผือกแท้
โอ้โอ้อันอันสีดำไปไปเรียกอัน เรียกอันนั้นเราตื้นเนาะ ตื้นดีด้านดื้อด้านดีด้าน
อีคน
คูณคูณอย่าอย่าปากอย่าฮ้องหลายคูณ ซื้อคูณได้หมาเพิ่นกันดิ
ดอกคูณ
ดอกคูณติ
มีแต่ซื้อมงคลได้ซื้อเงินซื้อทอง
อันนี้เดชื่อหยังตั้งซื้อให้แล้วบ่อันนี้
เรื่องก่อนมีแต่แนวเสียของเขาเหลาสุกี้
ควายดอนนี่ควายดอนนี่ ควายดอนชายงามนี่ติ อ่าอ่าวนให้เบิ่งแหน่วนให้เบิ่งแหน่เออเออเออ เออ โอเค
ชื่อมังกรยกได้ตัวนี้
มังกรยกบ่
เออมังกรยก
โอ้มังกรยกว่าซั่น ชื่อมังกรยกว่าซั่น ฮัลโหลสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มังกรหยก อ่าหมุนอีกหมุนให้ดูแหน่ หมุนให้เบิ่งอีกแหน่
มัน เข้าไปแน่นอน
หมุนให้เบิ่งอีกแหน่
มึงสิดับนะลูกไอ้เปียกนะ
ที่จริงนะอันคิดแม่พี่ตมนะ ก็เลยเป็นสีนี้นะ
นี่เกือบอยู่นี่แหละ
<laughs> เกือกอยู่นี่ติ
เอาน้ำให้กินเอาเพิ่นเทน้ำลงเอง
ขาวแต่หน้าผากอะนะ ตัวเพิ่นเลยอันเกือกขี้ตม <laughs>
พี่ปองเอาควายมาส่งตัวพี่ปองพ่อพันลัก
เอามาเลยพ่อพันธุ์ดิสนใจพ่อพันธุ์หน่อยสิ
ตัวนี้งามกว่าควายใหญ่นะวะ
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ชายดอน พ่อพันธุ์ควายดอน
มันยาวดีว่ะตัวนี้เพราะว่าสุดท้องมันยาวดีว่ะ
ยาวค่ะเลยยาวเด้
ยาวยาวอยู่
ควายก็ใหญ่อยู่ก็สิมันบนเบิ่งคือมันมัน
ยาว
มันบ่
สูงเนาะมันเลย
ยาว
สูงคือควายตัวนั้น
บ่ยาว
บักเทิกมันไม่สูง
เพราะตัวนั้นสูงติ ตัวนี้ยาว แต่หางอันบ่สูง
มันยาวขึ้นหลายเนาะควายเนาะแม่นบ่พี่ปุ๊ ทั้งยาวมันนี่นี่
แจกเบอร์เฮียตรงไป
สองเมตร
งามโคเบิร์ด
ทักมาได้ที่เบอร์
งาม ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
หนึ่งสองแปดเก้า
หนึ่งสองแปดเก้า
ห้างตรง
ห่างผม
ห้างตรงค่ะ
เออ
โทรหาได้ค่ะ
โทรหาได้
ติดต่อได้ค่ะคุยได้ทุกเมื่อ
ตลอดยี่สิบสี่
ตลอดยี่สิบสี่บ่
อย่าอย่ายิบสี่เลย
เออ
หกทุ่มปิดบ่
หกทุ่มปิดบริษัท
ปิดบริษัท
ซี อี โอ เนาะ
คือของไอ้ปุ๊กเดี๋ยวนี้ยังโทรมาบ่เศร้าเลย
โทรมาเรื่อยๆบ่
โทรมาเรื่อยๆ
อันนี้ก็โทรมาเรื่อยๆอันนี้ก็สนใจบ่ทันได้เนาะต้องรีบโทรนะถ้าจากได
แม่น
ถ้าช้าน่ะช้าอดนะคะ ต้องโทรด่วนค่ะ
อย่าให้เลยวันจันทร์เลยสิ
อย่าให้เลยวันจันทร์นะสัน
มื้อนี้คือวันศุกร์
เออ
มื้อนี้วันมื้อนี้วันศุกร์ได้
แล้ว
เออ
วันศุกร์เลยได้มื้อนี้หัน
ถ้าฮอดวันจันทร์นี่
ไม่เหลือ
ลงตลาด
เออ
ไม่ทันเลย ไม่ทันเลยติ
ราคาต่อรองได้
พอวันจันทร์น่ะ วันจันทร์น่ะตลาดดอนทอยค่ะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ วันจันทร์
ราคาต่อรองได้
ราคาต่อรองได้พอละโทรหาได้เลยค่ะต่อได้ไปมือเนาะ
เออต่อได้เบิดมือราคา เออ
ต่อได้ทั้งวันติ
เออ
สนใจพ่อพันธุ์เชิญ ติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์นี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้ใต้คลิปนะคะ เอาไว้ใต้คลิปพร้อม แล้วก็ในในคลิปก็มีอีกค่ะ เบอร์โทรค่ะ โทรหาได้ค่ะ
ผม
คุยกันได้นะคะ
บ่โอ้ไม่ร้องเลยต่อ
ควายตัวนี้นะอยู่ดอนทอยนะคะ ดอนทอยตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครค่ะ สนใจทักมาได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อวันจันทร์กับตลาดนัดโคกระบือดอนทอยแล้วค่ะ ถ้าถ้าช้าเนี่ยอาจจะบ่ทันนะคะ อาจจะไปแล้วค่ะ
กำลังเอ็ดปืนอารมณ์ใหม่เอ็ดคือ เอ็ม สิบหก นี่ได้ปืนอารมณ์กับหมดตอม
แม่พี่แม่มันเอาชินอนแล้วบ่ฮะ แม่แม่นะอันแม่เดชินอน
สีเกลือคิด
สีเกลือขี้ตัวมีแล้วบ่
ดม
จะเป็นสีอันสีดอนดอนดำดำแล้วบัดนี้
ควายขี่ได้ควายตัวนี้
ควายเป็นควายสกปรกทันทีเลย
โอ้จะขี่ด้วยนะ
เออขี่ได้
คนไทยจะขี่ด้วยนะควายดอน ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ ปืดปืด อากาศร้อนได้หมดนี่ค่ะ
ได้อยู่สิ
ของว่าฝนสิมาเพิ่นว่าสามสิบเอ็ดถึงวันที่สี่ว่าซั่น ว่าจะมาหั่นแหละ
มื้อแรงนี่ละ
มื้อแลงละจะมาเนาะครึ้มแล้ว
มื้อแรงนี่มาแน่นอนเลยนอนเบิด
ครึ้มละ ครึ้มมาละ
สบาย
พอดี จะได้ตากฝนแน่
บ่อย่าให้ไฟดับบ่มือไฟดับบ่ค่อยอยู่บ่ได้เลยนะค่อยนี่
พอดีจะได้ตากฝนแน่
ไฟดับเป็นชั่วโมงอยู่ได้
ตากฝนหน่อย ควายดอน
ควายเผือกค่ะควายไทย
มือเมื่ออยู่บ่พี่ปูมือไฟดับฮะ นี่บ่แต่ดับข่อยก็เหงื่อออกจนเปียกเลยบ่
อันนี้คือควายเผือก
ที่นอนข่อย
ใหญ่พ่อพันธุ์ เอาให้เบิ่งให้เบิ่งอันนั้นกัน ให้เบิ่งโดนๆก่อน ให้เบิ่งโดนๆก่อน หูขนาดเนาะ
โอ้
บ่ปืดบ่ปาดเลย
บ่จับได้ลูกได้บ่ฝืดบ่ฟาดหยัง
เออ
โอ้บ่
ถ่ายได้สบาย
ไปเอานักเลงมันหนึ่งสารมา
โอ้บ่ได้อันนั้นน่ะ
ย่างกาย
อันน่ะ
ย่างกายกับคนลูกเลย
อันนั้นปืดปาดบ่นะ
บ่ได้ว่าแต่ย่าง
ไว้
อันนี้บ่ปืดบ่ปาดเลยอันนี้
ข่อยเนี่ยไปดึงก็ลูกวิศินข่อยบ่ลงจาก
อันนี้หูโพด
หูโพดเลยอันนี้
อีตุกเลยข่อย
โอ้
หูขนาดเลยไปเลย
คือสิกินคนเนาะข่อยน่ะ บ่ได้กินหยา
พ่อพันธุ์ควายดอนหูขนาดดิ
เอาไฟนี่เป็นตะล้มเหมือนเนาะ
เออ ใช้เบิ่งดนๆ สังเกตสังกา
พวกฮอนนายแบบคนยืนค่ะ
เออกูฮอนได้แบบเลยขนาด โซ่หุ่นอันปานนายแบบนะ ปานคนหนะ
กวดเขาเดสเอาเขาเอาไปประกวดมันบ่ซ้นกันบ่พี่ปุ๊
ปานคนหนะ โอ้ยจับเขาแล้วก็ยืนโซ่เลยเอา
เนาะ
รู้ว่าคนไทย
ไปประกวดค่ะ
ซีดบ่
เพิ่นแห่งคักนี่เพิ่นเก๊กหล่อ
นั่นแหละ เก๊กหล่อขนาดเลย บ่ได้บืดได้วัดเลย โชว์หุ่นอย่างขนาด
หล่อขนาด
ลูกผู้ชายควายดอน
หันหน้ามาสิ
ลูกผู้ชายควายดอน อ่ะบอกเบอร์อีแน่
เผือกเนาะเล็บควายตัวเนี้ยเล็บกระเพือก
เบอร์อีแน่เบอร์
เขากระเพือก
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
หนึ่งสองแปดเก้า
หนึ่งสองแปดเก้า
เขียนตรง
ห่างตรง
อืมห่างตรงเลย
ซี อี โอ ซี อี โอ
บอกแต่ว่าห่างตรงเบิด
อันนี้อัน เพิ่นให้ท่าย่างขนาดเลย ให้ท่าย่าง ชายงามเลยหุ่น สะอุดสะองเลยดิ
สวยขาสวย
ขาก็ใหญ่ใช่ไหม หน้าก็ขาว เพราะว่ากระโตน่ะ <laughs> แมบตุ่มเบิด แมบตุ่มจน จนดำเลย
ล้มเลย
เฮ้ยชายงาม ส่วนคลิปนี้ก็ให้เบิ่งโดนเติบแล้วค่ะนี่ เบิ่งจูดใจเลยค่ะ
โดนเติบ
โดนเติบที่สนใจทักมาได้นะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า คุณอ่านรับตาเพื่อบเลย
<laughs>
สวัสดีจ้า
อย่าเชิดแม่ลูก
อ่ะเชิญหน่อยเชิญหน่อย
ไงนะขึ้น
เงยหน้าขึ้นหน่อย <laughs> บ๊ายบายควายดอน
แต่ว่าไม่อันควายอันมันสวัสดีเป็นนะเบิดมือคันคำยังบ่ได้ขาย อยากขายไปก็มีแต่คนเลยสวัสดีจนจ้อยเอามาตลาด บ่มีไผ